สวัสดีนะครับ อยู่กับโปรเสริมมือถือเกมบน YouTube นะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ทางเราจะมาอัปเดตโปรเสริมสำหรับซิมใหม่นะครับ อีกแล้วของค่าย TrueMove ระบบแบบเติมเงินนะครับ เป็นโปรประจำเดือนกรกฎาคม หกสาม นะครับ ซึ่ง โปรนี้ใช้ได้นะครับสำหรับซิมใหม่ที่เพิ่งเปิดเบอร์ กดสมัครได้ภายใน เจ็ด วันหลังจากเปิดเบอร์เท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้สามารถใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม นะครับ โปรหลักๆเลยนะครับของอ่า TrueMove H ระบบแบบเติมเงินช่วงที่เปิดเบอร์นะครับ ในช่วงนี้ก็หลักๆเลยมี สอง โปรด้วยกันนะครับ เป็นโปรความเร็ว สี่ เมกและก็ สิบ เมกนะครับ โอเคมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ตามที่เห็นหน้าจอนะครับ เป็นรายละเอียดที่เขียนได้ที่เขียนไว้ได้ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ โปรเสริมซิมเปิดใหม่นะครับ ช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ TrueMove H ระบบแบบเติมเงินสมัครได้ภายใน เจ็ด วันหลังจากเปิดเบอร์นะครับ ภายใน เจ็ด วันหลังจากเปิดเบอร์เท่านั้นนะครับ กรณีที่เปิดเบอร์ ไว้นานแล้วนะครับ ไม่สามารถสมัครได้นะครับ เพราะฉะนั้นย้ำนะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่สมมุติว่านะครับ เปิดเบอร์ ซื้อเบอร์ซื้อซิมจากร้านและก็ทำการลงทะเบียนวันนี้ก็คือนับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ นับไปไม่เกิน เจ็ด วันเท่านั้นจะสามารถสมัครได้นะครับ หรือท่านที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครได้เช่นกันนะครับ มาดูโปรนะครับที่มีให้เลือกหลักๆกันเลยนะครับ เป็นโปรความเร็วเน็ต สี่ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ โปรนี้สามารถสมัครได้ในราคาเพียง สองร้อย บาทนะครับ สองร้อย บาทตรงนี้รวมภาษีไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะต่ออัตโนมัตินะครับ นาน รวม หก เดือนด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเมื่อเราสมัครเดือนแรกนะครับ เดือนต่อไปนะครับ ระบบจะต่ออัตโนมัตินะครับ เดือนละ สองร้อย บาทนะครับ ให้อีก ห้ารอบนะครับ รวมเป็น หก เดือน หก รอบนั่นเองนะครับ วิธีสมัครกดความเร็วนะครับ ขอโทษครับ วิธีสมัครโปรความเร็ว สี่ เมกนะครับ กดดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ดอกจัน หนึ่งเจ็ดหกสอง เก้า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  สี่เหลี่ยมทำการโทรออกนะครับ หรือใครที่ อยากจะสมัครโปรที่มีความเร็วขึ้นไปอีกนะครับ เป็นโปรความเร็ว สิบ เมกนะครับ แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ โปรความเร็ว สิบ เมกราคาจะอยู่ที่ สามร้อย บาท รวมภาษีไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โปรนี้ก็เหมือนกันนะครับ ระบบจะต่ออัตโนมัติให้นะครับ รวมทั้งหมด หก รอบ หก เดือนด้วยกันนะครับ วิธีเลือกสมัครนะครับ ใครสนใจเลือกสมัครความเร็ว สี่ เมกเดือนละ สามร้อย นะครับ กดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าเจ็ดแปดสอง ดอกจัน หนึ่งเจ็ดหกสอง เก้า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  สี่เหลี่ยมทำการโทรออกนะครับ สองโปรนี้นะครับ โปรความเร็ว สี่ เมกและก็ สิบ เมกนะครับ ระบบจะต่ออัตโนมัติให้นานนะครับ รวม หก รอบ หากระบบไม่ต่อโปรให้อัตโนมัตินะครับ ให้ท่านได้ทำการกดรหัสเดิมนะครับ เติมเงิน และก็เช็คยอดเงินให้เพียงพอ จากนั้นกดรหัสเดิมเพื่อต่อโปรได้เองนะครับ โอเคนะครับ เมื่อท่านสมัครนะครับโปรใดนะครับโปรใดโปรหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี่เมกหรือก็หรืออาจจะเป็นสิบเมกก็แล้วแต่นะครับ ท่านจะได้รับสิทธิ์สมัครโทรนะครับ สมัครโทรทุกเครือข่ายนะครับ เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทนะครับ สมัครโทรเดือนละ ห้าสิบ บาท ระบบต่ออัตโนมัตินะครับ ให้นะครับได้ สาม รอบด้วยกันนะครับ รวมเดือนแรกที่สมัครนะครับ วิธีสมัครโทรฟรีทุกเครือข่ายกดดอกจันเก้าร้อย ดอกจันสี่เก้าห้าสาม ดอกจันหนึ่งเจ็ดหกสองเก้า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 สี่เหลี่ยมทำการโทรออกนะครับ โอเคนะครับสำหรับการโทรสามารถโทรได้นะครับ โทรหาได้ฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าจะช่วงไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่กำหนดช่วงและก็สามารถโทรได้สูงสุดครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับ โทรได้สูงสุดครั้งละ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับซิมนี้ก็ตามที่บอกนะครับเป็นอ่า True Move นะครับซิม True แบบเติมเงินนะครับสำหรับซิมใหม่เท่านั้นนะครับ หากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับอ่าสำหรับการพูดนะครับ พูดผิดไปบ้างต้องขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ